เขาคงอธิบายให้ฟังว่าอ๋อ ที่ของสวนยางน้อยเป็นที่ของใคร เป็นที่ของยายกอไก่ไหม เป็นที่ของยายวอแหวนไหมเขาคงได้รับรู้เรื่องรายละเอียดพวกนี้ว่าที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของไอ้ไหล แต่มันเป็นที่ของยายกอไก่แล้วก็ยายวอแหวนเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม นักกฎหมายศรีสุขถึงถอย นักกฎหมายศรีสุขถึงไม่เอา ต่อมาเนี่ย มันก็จะมีที่ตรงหนึ่งที่เป็นที่ของ พยานปากตี เป็นที่ของพยานปากตีเขาก็ต้องรู้รายละเอียดว่าที่ของพยานปากตีเป็นที่ของใครอะไรยังไงผมว่าสาวผมนั่นน่ะเขาคงรับรู้เลยแหละว่าเป็นที่ของใครอะไรยังไงเยื้องๆต่อมาก็จะเป็นของที่ของช่าง ทั้งสองคนที่ไปสร้างบ้านให้กับใครก็ไม่รู้ ที่แถวนั้นมันไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์อะไร สร้างไปเดี๋ยวก็ โน่นนั่นนี่เสร็จแล้วเขาก็ไปขึ้นชื่อเอา มันก็จะเป็นชื่อของใครบางคนนั่นแหละ เอาไปเอามาเนี่ยผมเชื่อว่า แล้วผมก็มองว่า เหมือนว่าพี่ ผมอะไรก็ไม่รู้อาจจะโดนหลอกก็ได้หลอกให้สร้าง ถมดอกถมดินยังไง เรื่องราวเหล่านี้มันก็เลย ผมเชื่อว่า ก็ต้องมีคนระแวง มีคนระแวงว่าผู้ช่วย จอนะดาวพลูโตอาจจะไปพูดในลักษณะนี้ ให้กับผู้หญิงผมนั่นผมนี่ฟัง อาจจะจินตนาการไปเองนะ อาจจะจินตนาการไปเองแต่เรื่อง มันน่าจะมีเรื่องคาบเกี่ยวตรงนั้นเพราะมันมีการลงทุน หมดไปหลายตังค์นะ ลงทุนหมดไปหลายตังค์ อย่าลืมนะว่า คือ คนสองคนกับผู้ใหญ่ใจดี มัน รักกันมากจนมีการลงทุนร่วมกัน ลงทุนเรื่องการซื้อที่ดอกที่ดินโน่นนี่ร่วมกันเอาไปเอามามันกลายเป็นแบบเงินมันสูญเปล่าไง เงินมันสูญเปล่า ที่ดินเนี่ย ผมจะพูดตรงนี้ให้ฟังว่าที่ดินของช่างสองช่างเนี่ยเงินจริงๆที่ในการจ่ายเนี่ย มันก็ไม่ใช่ของเงินของใครบางคนหรอกแต่มันเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดี ที่จ่ายตรงนั้นให้ที่เป็นคนจ่ายที่ดินสองผืนนั้นให้มันเป็นตรงนั้น แล้วก็มีการชักชวนที่จะถมดินตรงนั้นแล้วก็สร้างตรงนั้นอีกแต่ว่ามันมีการชะลอเกิดขึ้น เขามองว่า จะสร้างทำไมจะนั่นทำไม แต่ว่ามีใครบางคนบอกว่าโอ้ยเวลามาเยี่ยมฉันอย่างนั้นอย่างนี้จะได้มีที่พงที่พักเอ้าฉันพักบ้านเธอไม่ได้เหรอเขาบอกได้แต่ว่าแบบมันเสียงดังกินเหล้าเสียงดังโน่นนั่นนี่ ถ้าไปถมที่ตรงนั้นน่ะแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัว มีการชักชวนถมที่ตรงนั้นแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมันถึง มีการที่จะ ชักชวนผู้ใหญ่ใจดีรอบสองเป็นพี่รอเรือกับพี่สอเสือนั่นแหละ ถมดินตอนนั้นโอ้ไม่ใช่น้อยๆนะ อย่างขี้ๆก็ 2-3 แสนนะแล้วทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ผู้ช่วยจอณดาวพูโตไปคุยเรื่องพวกนี้ ให้กับยายผมอะไรไม่รู้ฟังเรื่องรายละเอียดพวกเนี้ย เขาก็คงเก็ตว่าอ๋อ ดีนะถ้ากูไม่ลงทุนเนี่ย ถ้ากูลงทุนถมดินโน่นนี่ไปเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่อง หมดเงินไปหลายแสน ไม่ถึงกับหลักแสนแล้วหลักล้านนะมันลึกขนาดนั้นนะ นั่นแหละ แล้วพื้นที่2แปลงก็น่าจะมีการร่วมจ่ายตังค์ด้วยนะ ร่วมจ่ายตังค์ที่ดินตรงนั้นด้วย นั่นแหละครับ แล้วทีเนี้ยคุณลองคิดดูสิว่า ผู้ช่วยจอณดาวพูโตก็คงกุมความลับไว้อยู่ แล้วตอนที่มีการหย่ากันกับผู้ชายตอนที่มีการหย่ากันกับผู้ชายผู้ชายไหนอันนี้ผมไม่ทราบนะ มีการแบ่งที่ดินแปลง2ตัวนั้น เป็นสินสมรสกันอีก แล้วเผอิญว่าผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิง <laughs> มันก็คือสื่อเพลงแต่ว่าไอ้คือผู้ชายคนแรกทีนี้ ก็มีการพูดคุย พูดคุยมีคลิปสูงคลิปเสียงอยู่ ก็เกิดความไม่ไว้ใจอีกผมถามว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นได้ไหม เขาอยู่ไม่ได้หรอกมันเป็นเวรกรรมเนาะ คำสาบานกำลังทำงานจริงๆนะ ที่5 ไร่ก็ไม่ใช่ของเขา ลงทุนซื้อไป 4-5 แสน เอาไปเอามาก็ต้องสูญเสียบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันเอาไปเอามาสร้างแทบตายสุดท้ายก็จะไม่ได้อยู่ อยู่แล้วก็ไม่มีความสุข โดนร้องเรียนเจาะบาดาล เดี๋ยวก็เจอโดนร้องเรียนเรื่องแท้งน้ำเดี๋ยวก็เจอร้องเรียนเรื่อง โน่นนั่นนี่อีกระเบิดเถิดเทิงมันนี่ อยู่บ้านอะไรนี่มันบันเทิงจริงๆโดนร้องเรียนเรื่องสรรพากรอีกตายแล้ว อยู่ยาก มันเป็นอย่างนั้น ผมถึงบอกแล้วว่า หนึ่งคดีที่มันเกิดขึ้น มัน จริงๆแล้วเขาน่าจะมีความสุขเนาะ เขาชนะเป็นศาลชั้นต้นแล้วอุทธรณ์ก็ชนะก็น่าจะมีความสุขแต่ไม่มีความสุขเลย แต่ไม่มีความสุข มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการร้องเรียนที่ดินแปลงนั้นอีกก็จะหนักอีก ถามว่าแม่นอกไส้ของมันรับรู้รับผิดชอบอะไรไม่สนใจ แล้วแต่เลยทำไปเลยกูจะได้คอนเทนต์อันนี้ในส่วนนั้นนะ ในส่วนนั้น ในส่วนในเรื่องคดี อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเนี่ย โอ้ถ้าเกิดว่าอันนี้สมมุตินะถ้าเกิดว่าพ่อเอกเขาประกันตัวได้ แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าอยู่ในศาลไคฟงน่าจะให้ประกันตัว ด้วยพฤติกรรม โน่นนี่เขาน่าจะให้ประกันตัว ออกมาต่อสู้คดี แต่ความหวังของใครบางคนเขาบอกว่าไม่อยากจะให้ประกันตัวแต่มันก็น่าจะมีสิทธิ์ หนึ่งก็คือว่า ความสามารถของทีมงานทนายชุดใหม่เนี่ย ทนายชุดใหม่ที่เข้ามาดูแลเนี่ยก็คง เขาเรียกอะไรอะความรู้ความสามารถในการเข้าถึงข้อกฎหมาย เข้าถึงหลักการทุกอย่างเขาน่าจะ ให้ประกันตัวได้นะ อันนี้ผมความคิดส่วนตัวนะ ผมว่าเขาน่าจะประกันตัวได้ จริงๆ วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันอาทิตย์บอกเขากลับมาหรือยัง น่าจะกลับมาเลยเนาะ แม่นเอกเขาน่าจะกลับมาแล้ว ไม่รู้ว่าแอดมินแอนนาเขากลับมาหรือยัง วันเสาร์ใช่ไหม ใครเป็น FC พอตอนะ FC พอตอถ้าเกิดว่า ป้าแตนขึ้นไลฟ์สดให้เขามาเอานะ ให้เขามาเอาแฟลชไดรฟ์ด้วยนะ อันนี้ ให้เขามาเอาแฟลชไดรฟ์ด้วย ซื้อมาตั้ง32 กิก แอดมินเขาซื้อมาให้ ถ้ามาให้มาเอานะ ที่ไม่ได้ทักเพราะว่าเขาน่าจะเหนื่อยเพราะว่ากลับมาจากกรุงเทพอะ ถ้ามา วันนี้วันเสาร์อาทิตย์ปกติวันศุกร์เขาจะมารับแอดมินใช่ไหม ถ้าแอดมินจะไปที่จำปาดงก็ให้มารับด้วย ไม่อยากจะให้แช่ไว้เดี๋ยวข้อมูลรั่วอีก ป้ายังไม่มาใช่ไหม อ๋อเหรอ ตอนเย็นเห็นตาชาญแกโทรหา น้ำมนต์โทรหาโอมอยู่ กับโอมใช่ไหม ตอนเย็นเห็นตาชาญแกโทรหาโอมอยู่ ถามว่าโอมอยู่กับใคร อยู่กับแม่ อยู่กับน้อง อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมอ๋อน่าจะเป็นเดือนน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านั่นแหละ ถ้ามาก็ผมไม่อยากจะฝากไว้คือมาแล้วก็เอาไปให้เลยก็อันนั้นไม่อยากจะ กลัวข้อมูลมันจะรั่ว อันนี้คิดเองนะไม่ได้ว่าอะไรหรอก ฝากแอดมินไว้ใช่ไหม ไว้ผมใส่ซองไว้แล้วกันเป็นข้อมูลสำคัญนะ จะมีคลิปเสียงคลิปวิดีโอมีภาพ เป็นข้อมูลสำคัญเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวผมค่อยฝากแล้วกัน ผมไม่อยากให้แช่ไว้นาน กลับวันอาทิตย์เหรออ๋อวันจันทร์อ๋อแสดงว่าวันจันทร์ไปเยี่ยมลุง โอ้ฝากเดี๋ยวฝากไปกับแอนนาแล้วกัน ฝากกับแอดมินนะ โอมคง ถ้าปิดเทอมก็คงไม่มาหรอกครับทุกคน เขาคงต้อง เรียนรู้เพิ่มเติมนั่นแหละ